จ้ามื้อนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ วัดหนองหินจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองเลยจ้ะเราก็แวะกันที่ปตทโพนทราย
ตาย
ปตทโพนทราย ก็จะมี เด็กหญิง and the gang มื้อนี้บ่ได้ยินดำดงแล้วเนาะ
อ่า
โอเค
ว่าพี่แห้ง
น่าจะผ่านพิธีกรรมการ
อะไร
ปลุกเสก
อะไรนะดำดงดำดง
ผ่านไปแล้ว พอกันไส้ไล่หนีแล้วเมื่อคืนนี้ดำดงออกจากร่างแล้ว
โอ้ยบ่แม่นสินำไปเวทีอยู่บ่
ไม่นะ
ว่าไงคะดำดง
ดำดงดงดำ
ออกจากแม่ออกจากแม่หน่อยแล้วพร้อม
โอ้
อ๋อ มาอีกแล้ว
เดี๋ยวต้องกินกาแฟไม่ไหวแล้วง่วงง่วงง่วงก็กินนี่
เพิ่นหัวก็ทอดจ้ะ
ของ กินจากน้ำมันใหม่ๆเนี่ยกินเข้าไป
คือหอนแถวจะแม่น
เดี๋ยวเขตไวเลเดอร์
ไม่เอานม
ตั้งแต่กินอเมซอนรอบนั้นแล้วคือเมาอ่ะ
มีฟองอ่ะ
ไม่กล้ากินเลย
กาแฟอเมซอนแรงอยู่นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟเนี่ย
ไม่กล้ากินเลย
แม่หากินกาแฟ จะได้ไม่ง่วง
กินได้แต่แบบพวกชาพวกอะไรแต่หนูเมามันนะหนูประกล้ากินเลยนะ
ตอนนี้ก็แวะ ร้านสะดวกซื้อหมายเลขเจ็ดนะคะ
เม็ดเมากาแฟ
พี่หมอนอิงก็ได้น้ำเปล่ามา
ถ้าเมากาแฟเป็นจะสร้างไหน
หมอบอกว่าต้องกินน้ำเยอะๆ
ไม่ถ้าวันไหนมันเมา ใช่
อะไรของมัน
เมามากมาก
กินกินกินก่อนอาหารมันบอกนั่นแหละ
หมอบอกว่า
มันจะเป็นทั้งวันทั้งคืน
กินน้ำเยอะๆหมอคะหนูกำลังกินอยู่นะ
เอาโอ้ค่ะ
เมากาแฟให้กินเหล้า
มันแก้กันนี่
จะกลาย จะกลายเป็นเมาเหล้าแทนใช่ไหมจ๊ะ
กินเหล้าจะไปกินใครล่ะ
เขาบอกว่าถ้าเมากาแฟกินเหล้าถ้าเมาเหล้าล่ะกินเหล้า
ฮะ
เมาเราก็ต้องกินเรา
เอาไหม
ถ้าเมากาแฟเนี่ยเขาบอกว่าให้กินแม่หน่อยบอกว่าให้กินเหล้าเออแม่หน่อยบอกให้กินเหล้ามันนะแม่เฮาให้กินเหล้าถ้าเมาเหล้าให้กินเหล้า
อ่ะ
เออถูกตก
มุกหยังนี่
บลู
กะเมาเหล้าก็ต้องกินเหล้า
มุกมุกมุกคณิตศาสตร์มากเลยคันคันเรียนบ่สูงเขาบ่เข้าใจได้นี่
แล้วไปเอาอันหลอดอันไหนกินมัน
ก็มีหลอนให้อยู่
นั่นไง
นี่ไงจ๊ะนี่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 
มีอยู่นี่
มันเสื่องอยู่นี่ก็ไม่ปาก
มันเสื่อง
แสดงว่าหลอดไม่เปิดปากมันก็เลยไม่พูด
ก็หลอดมันมันไม่พูด
อะไรนะ มันแห้ง
เออ มันเสื่องอยู่ข้างล่าง
มันแห้งนะ
ขอโทษทีในบางเวลา เออ
กินกลับไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วขอมาได้เลยใช่ไหม
ขอมันได้แล้ว
ขอมาได้เลย ไหวอยู่แล้วไปหน่อยบอกขอได้เลย
ไหวอยู่แล้วสบายดี
เออสบายดี
สบายดี
สบายดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายดีหอมมาได้
รอบนี้เราหอบป้าวันมาด้วยได้นะคะป้าวันยอมมา อุ๋งอิ๋งไปคู่จังไดคือยอมมา
ต้องมาเสร็จแน่แน่
อุ๋งอิ๋งไปพูดจั่งใดน้อสิยอมมา
โทษหนามาย่ำใดกับประวันเก็บผ้าหรือยังประวันไป
เออ
ย่านป้าบ่มานำเนาะบ่มาสิเฮ็ดจั่งใดบ่มาแม่หน่อยก็เป็นลมเท่านั้นแหล้ว ไม่เป็นไร
ไม่เป็น
ไหวอยู่แล้ว
คนตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นลมไม่ได้พัด
ไหวแล้ว
โอนมาได้เลย
ไม่ไปเนาะ
โอนมาเท่าไหร่ก็ได้แม่หน่อยทำไหวอยู่แล้วมาลัย
ไอ้แม่หน่อยเป็นลมไม่ได้ พัดไม่ไป
ฮะ
พัดไม่ไป ลมไม่ได้
อ้าวมื้อนี้สิไปล่ำใสเนาะ
หนัก
ของแฟนจ้า
ลมบ้านไม่ไป ลมแบบเนี้ย
จ้าแม่สวัสดีค่ะ
แล้วพ่อ เออมาเป็นไหนคือ
คือใส่ถุงแม่น่ะแม่แม่
โอนมาได้แม่หน่อยบอกว่าไหวอยู่แล้ว มาลัยแค่มาลัยหนักแค่ไหน อุ๋งอิ๋งก็ถือไหวแม่หน่อยก็ทำไหว
เดี๋ยวจะนอนทำเลยค่ะ
โอนมาได้ป้าวันบอกว่า ไหวอยู่แล้ว
นอนทำเลยค่ะ
นอนเห็นเลยบ่จ้ะ
แมน
บ่นอนเลยเนาะเฮาอะบ่หลับเลยเนาะเฮาสินอนเฮาก็นั่งพับมาลัยเนาะ
แมนจ้ะ
นี่
นอนเฮ็ด นอนเฮ็ด
สุดยอดจ้ะทีมงานมาลัยแม่หน่อยก็คือ หลักๆก็คือป้าวันที่จะต้องมาซอย
เอ้ย
อีกแล้ว
บอกว่าอย่าเฮ็ดจกลูกเล็ก
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าเพิ่นครูว่าจั่งใดป้าวันคือยอมมานำ
ๆอย่า อย่าเฮ็ดจกลูกเจ็กเล็ก
เอางูไปปล่อยอยู่บ้าน
โอ้แม่หน่อยบอกว่าคันบ่มาสิเอางูไปปล่อยไว้บ้าน
เออ
ป้าวันก็จะเอากบมาปล่อยที่แม่หน่อย
โอ้ยมีอยู่มีอยู่
ตัวบักใหญ่กบอยู่เหียน
ปล่อยปล่อยในห้องปล่อยในห้อง
สิพยายามสิแบบพยายามสิบยานกบเลยบ้านี้
บ่มีทางเพราะแต่มันอาปากกินอาหารปุ๊บเฮ้ยมันกระโดดขึ้นไม่ใช่คอย
ผมก็พอย้ายใหญ่
เอาเพิ่นรู้เบิดประเทศแล้วว่าบัดที่นี่ว่าแม่หน่อยย้านกบบัดที่นี่
นั่น บ่ยาน
บ่ย้านแม่หน่อยบ่ได้ย้านกบจ้า
ขนาดเขียดตะปาดหน่อยๆก็ยังอยาก
อิหยังนะ
บักสมพงษ์
อิหยังนะ
บักสมพงษ์โดด
เกลียด เกลียดอันนั้นนะ
โดดกันแม่หน่อย
ก็บริการเพิ่นพ่อหน่อยเพิ่นนะ
เกลียด
อุ้ยบ่แมนมันกระโดดขึ้นมาเลยแหละ
ไม่
แม่นมันกระโดด
ปกติเรื่องของมันมันอยากกินอาหารจากแม่หน่อย
ไม่ไม่ไม่
แต่ไม่เคยเอาให้มันใช่ไหม
มันไม่
เอาแต่อย่างอื่นไปให้มันมันอยากกินอาหารพิเศษ
มันไม่ใช่เรื่องของมันเอา
ครับ
คือ
ขอบคุณครับ
คือจั่งซี้จ้ะปกติกบเลี้ยงเรานี่ สมพงษ์นี่กินอาหารเม็ดเนาะจ้ะกินอาหารเม็ดบัดทีนี้พอมันเห็นคน
ลุงซุปตากินลูกชิ้นเด้อ
มาใกล้ใกล้ฝั่ง
แมน
มันก็เข้าใจว่าต้องเอาต้องเอาต้องเอาอาหารมาให้มันแน่ๆเลย
มันจะสวบเลย
มื้อนั้นแม่หน่อยแม่หน่อยไปทักทายสมพงษ์
มันสวบเลย
สมพงษ์ก็เลยโดด โดดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาอาหารจากแม่น้อย
อยู่แม่น้ำเด้อ
สมพงษ์บอกว่าสวบเลย
มัน อุ้ยมันกระโดดบักสูงเลยเด้
ก็มันจะมากินอาหาร
มันจะมากินอาหาร
นี่ไหมฮะโอ้ย
แม่หน่อยก็เลย
แล้วยก
จากที่
ยกเต็มที่
จากที่บ่ย้านกบก็เลยย้านกบบักสมพงษ์เพราะว่า คือเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน สมพงษ์น่ะโตใหญ่แบบ แบบใหญ่ใหญ่แรงมันบ่แม่นกบธรรมดาที่เราเห็นในไร่ในนาน่ะ สมพงษ์เป็นกบ <laughs> มันเป็นพญากบน่ะ มันใหญ่แรงแล้วลักษณะการจู่โจมของมันที่มันจะมาเอาอาหารน่ะ พี่หมอนก็เข้าใจได้ที่แม่หน่อยสิย้าน แล้วเลาก็ฝังใจเลยเรื่องกบก็คือย้านบักสมพงษ์ไปเลย ตอนนี้ก็คือแม่หน่อยน่ะเลี้ยงสมพงษ์แบบ แบบก้ำกลืน <laughs> แบบก้ำกลืน เพราะว่า คือ
ภาวะอยู่เรื่อยเด้อน่ะ
เกลียดก็เกลียดกลัวก็กลัวน่ะ
นี่เลี้ยงแบบผวาผวา
มันก็สร้างความทรงจำที่บ่ดีให้แม่หน่อยเกิน
ไงพี่จี้ก็ว่าจะไปด้วยอยู่
สร้างความทรง ทรงจำที่ตาย้านโพดก็สิไปโดดสวบเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ย้านตั่ว
อุ้ยลีลาเอาไม่ไปเตะหลังมันมัน
เนี่
เฮ็ดบาป
เด้อแม่
ยน้ำ
หมอ
ไอ้นั่น
ความอยากของมัน
แม่ตัดคาแม่ตัดน้องคาไปนี่แม่ก็เลยเอาลงไปมันกระโดดขึ้นมาโอ้ตกใจเลยสงสารเขา
มัน มันคิดว่าอาหาร
บ่แม่นไล่สวบ
โอ้ยโคตรใจที่ว่าไรตัวบ่แม่นหมา
บ่ มันบ่ได้ไล่สวบ มันเป็นธรรมชาติของมันมันเข้าใจว่า มันเข้าใจว่า อั่น ลุงโทนมา
แมนมันเคยได้กินแบบนั้น
มา เกลี่ยมัน
ข่อยสิบ่ไปใกล้มันเพราะว่า
หนังมันเริ่มยานลงยานลงมันเฒ่าแล้ว
ข้อยสิบ่ไปใกล้มัน
มันเห็นหน้าข่อยยามใดมันไล่
อุ้ย ยะสัวหนังมันยานลงยานลง
มันอ้วนขึ้นเนาะ
มันอ้วนขึ้น
ซ้ำอันแมวน้อยที่ว่าออกใหม่ตัวหนึ่ง
มันใหญ่กว่าแมวแล้วมัน
มันใหญ่กว่าแมว
มันแบบ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราแล้วอะ
เอาแนมไปน่ะ มันอยู่ฟังนั่นน่ะแบบมันใครอึ้งลืงเต็มกูรูอยู่แม่พี่ทำพี่แม่
แม่คิดเบิ่งแต่กี้คลิปแรกที่หมอนอิงเห็นมันนั่นในติ๊ก
น้อย
ใน TikTok ที่อิงไลฟ์สดแล้วอิงอั่นซูมไปว่านั่นไงด็อกเตอร์สมพงษ์นั่นไงสมพงษ์นั่นตัวน้อยน้อยหนึ่งซูมไปเกือบบ่เห็นเนาะป้าตอนนั้นซูมไปแบบ
ๆแม่น เดี๋ยวนี้บ่ต้องซูมเลย
เดี๋ยวนี้บ่ต้องซูมอยู่ไสลอยอ่างลางเหลียวเห็นเบิดเลย
แล้วผู้ใดผู้เอามาให้
จำบ่ได้แต่ว่าพ่ออั่นยุทธเป็นผู้ถือมาให้เรา
บอกเขาบ่ได้ให้พอยุทธเขาให้เฮานี่ล่ะแต่ว่า
ว่าใช่
เขาให้เราแต่พ่อยุทธเป็นผู้ถือ
เฮา
ถือมาให้
บ่แม่น
แล้วบัดนี้
เขาเห็นบ่
มันดีอะเด้
อยู่ใส่นองงานอยู่ใส่นอง
เขาเห็นมีบ่
งานอยู่บ้านนั่นนั่นบ้านละไทย เขามาให้ทางนี้นี่ล่ะทางนี้ก็เลย
เออ
เขามีเขาเลี้ยงกบพอดี
ทางนี้ก็ว่าสิบ่อยากเอานะสิให้พอยุทธเอาไปมันหลายแล้วก็เลยเอาให้แล้วว่าสิมาบ้านอยู่แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวถือไปให้ก็ได้
เดี๋ยวถือไปให้พ่อยุทธเลยถือมาให้
แล้วก็นำมาบ้าน
เมื่อนี้มันเอาใส่เขาแล้วเขาตกใจ
เขามาให้กินเด้ที่แรกน่ะเขาว่าเอาไปออมมันยังว่าเห็นบ่อึ้ง
คือช่วงนั้นน่ะเรากิน เรากินต้มอึ่ง เรากินเรากำลังแซ่บนำอึ่งนำหยังเพิ่นเลยเอา
เออ เขาว่ามันมีอึ่ง
หน้าฝนพอดี
กบมาให้
เพิ่นก็เลยว่าเอา
เอากบมาให้เฮ็ดกินนั่นล่ะ บัดพอเราบ่กิน พ่อยุทธก็เลยกะซั้นปล่อยใส่นี่ก็ได้
มันก็บ่มีอะไร
ก็เลยปล่อยเลยน้องก็เลยกลายเป็นพญากบมาในซุมื้อนี้
ก็เลย
จบนิทานเรื่องดอกเตอร์สมพงษ์กบกัดแม่หน่อย <laughs> กบสุดรักสุดหวงของแม่หน่อย สมพงษ์เพื่อนรักเนาะ
ห้ามผู้ใดทรงอีหยังสิเป็นกบไม่ไม่หน่อย
ส่งมาเลยจ้ะ
ว่าแต่กบอันอื่นเนี่ย
หมายถึงว่าตุ๊กตากบส่งมาได้
ตุ๊กตากบนั้นได้
แต่ว่า อิหยังอิหยังที่เป็นสิ่งมีชีวิต
บ่ต้องส่งมาเด้อจ้ะ
ก็คือขอละไว้ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือเราเดินทางอยู่ตลอด
บ่ใครมีเวลา
แม่น
บ่มีบ่มีคนที่จะมาดูแลน้องน้อง
แม่น
แล้วก็การดูแลสัตว์แต่ละชนิดก็มีความพิเศษของมัน
แม่น
อย่างแบ้ก็ต้องดูแลอีกแบบหนึ่ง กบก็ต้องดูแลอีกแบบหนึ่ง หมาก็ต้องดูแลอีกแบบหนึ่ง
เอาใจคนละอย่าง
มันเอาใจคนละอย่าง เพราะฉะนั้น คนผู้หนึ่งสิมาเลี้ยงสัตว์แบบ คือจั่งหลายหลายประเภทอยู่ในฟาร์มนี่มัน มันมันสิเฮ็ดยาก
มันบ่แม่นสวนสัตว์เด้อเด้
อ่า มันมันมันจะกลายเป็นเราดูแลน้องน้องบ่ทั่วถึงแล้วก็กลายเป็นว่าเรา
เสียชีวิตไปโดยปริยาย
เฮ็ด เฮ็ดบาปน้องน้องเกินไปเราก็เว้าซื่อซื่อน้องอุ๋งอิ๋งก็หลิโตน
แม่
จั่งแบ้ที่ตายไปเราก็เว้าตรงตรงเราก็เสียใจเนาะเรา
แนมหน้าแนมตามันก็เหลือโตนได้บัด
เราก็เทิงหลิโตนเทิงเสียใจที่เราดูแลน้องได้
เฮ้ย
บ่ดีพอ
โอ้ยหนูมาแต่งงานคุณโทรมาบอกหนูว่า
นั่นแหล้ว
มียังมาเบิ่งแบบหัวเขาหนังสือของเราตาลุงหน่อย
คือ
ปะวันอยู่กรุงเทพ
มันมันมัน เสียใจ
เสือบ่ว่าอยู่กรุงเทพนอนตื่น
ก็เอาเอาสัตว์อย่างเงี้ยวะ
น้ำตามันไหล
บ่อยากให้อัน
ไหล
เอาสัตว์มาให้น้องเลี้ยงจั่งซี้นะ
ไหลจนได้โทรมา
พวก พวกสัตว์เลี้ยงอิหยังต่างต่างคือ
น้ำตานี่ไหล
เราก็บ่สามารถไปเลี้ยงน้องได้ซุโตอะนะ
จนไอ้ข้างห้องว่าเอ้า
แม่น
พี่วันทำไมทาหน้า
คือว่า
ทำไมน้ำตาไหล
มันเดินทางตลอด
ตลอด
เราเดินทางตลอด
มันบอกว่าบ่ฮู้เคยเป็นอยู่แบบนี้น้ำตาไหลอยู่ตลอดอ่ะ
เงีย
จ้าพี่น้อง
เดี๋ยวจะโทรไปบ้านก่อน
บ๊ายบาย
โทรมาถามว่า.